คดีน้องชมพู่โป๊แตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊แตกกลางรายการอ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิด 3 ข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็ก เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟัน 3 ข้อหาหนักได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และ 3. กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไป คุณหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับแห่งบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนขอยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้ง ก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่า ลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่ออกสื่อ พูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดออกสื่ออย่างหนึ่ง แล้วพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลก็ตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริง วันวันหนึ่ง แต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่า อุ๊ย ลุงพลก็ตอบมาว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ตอบมาว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่า ถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดกลับมาว่า พูดไม่เหมือนกัน ระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่ วงจรปิดตอกหน้าทนาย เพจดังไล่ทีละช็อต วันที่ทนายตั้มพาลุงพลมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพจดังไล่เรียง กล้องวงจรปิดจับผิดทีละช็อต วันที่ทนายตั้มพาลุงพลมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำคำถามพรั่งพรูเต็มไปหมด ตั้งข้อสังเกต นี่หรือการกระทำของบุคคลที่ต้องการมอบตัวเพื่อขอต่อสู้คดี สืบเนื่องจากกรณีที่ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่ และยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหาร ในคดีความผิดกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ จนกระทั่งวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ทนายตั้ม ทนายความของลุงพล อ้างว่าจะเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ถูกจับไม่ยอมให้มอบตัว ซึ่งหลังจากลุงพลได้รับการประกันตัวในชั้นศาล แล้วยื่นเรื่องให้หน่วยงานบางหน่วยงานตรวจสอบการทำงานของตำรวจ จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาบ่นทำนองว่าผู้ต้องหาแถลงต่อสู้คดีอยู่ใต้ถุนสภา เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจดาวแปดแฉก ได้โพสต์ภาพพร้อมกับกล้องวงจรปิด ที่ได้ไล่เลียงเหตุการณ์วันที่ลุงพลมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งทางเพจได้จั่วหัวตั้งคำถามว่า นี่หรือลุงพลที่ตั้งใจมอบตัว เปิดวงจรปิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 คำถามที่น่าสนใจคือ ผู้รู้กฎหมายย่อมทราบดีว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่ที่ทำการของพนักงานสอบสวน หากต้องการมอบตัว ทำไมไม่นั่งรถยนต์มาคันเดียวกันกับทนายความ เมื่อถึงที่หมายมีสื่อมวลชนจำนวนมากรอให้ผู้ต้องหาเป่าประกาศขอมอบตัวภาพเสียงชัดเจนว่ามีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะต้องการมอบตัว ทำไมต้องมาคนละคัน ทิ้งห่างไม่ถึง1 นาที ทนายความมาอีกคัน รอหน้าประตูทางเข้า ลงมาจากรถ แต่ลุงพลนั่งรถมาอีกคัน ลงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และแอบเดินเข้ามาผ่านทางประตูทางออก โดยไม่ผ่านจุดคัดกรอง ซึ่งรีบก้าวเดินมุ่งหน้าไปยังอาคารหนึ่ง อย่าอ้างผิดคิว เพราะถ้าอ้างเช่นนั้น คือการเตรียมการหรือไม่อย่างไร พฤติการที่เกิดขึ้นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจน ตั้งข้อสังเกตนี่หรือคือการกระทำของบุคคลที่ต้องการมอบตัวเพื่อขอต่อสู้คดี #กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา คดีน้องชมพู่ ลุงพล 2 ยูทูบเบอร์อ่วม ตำรวจป่าไม้ สั่งฟ้องรวม 5 ข้อหา ปมสร้างวังพญานาค ที่บก.ปทศ.พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผบก.ปทศ.เปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินคดีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ฐานความผิดบุกรุกตัดไม้ในเขตป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารว่าคณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนคดีดังกล่าวและได้เสนอมาตามขั้นตอนโดยมีความเห็นสั่งฟ้องนายชัยพล และพวกอีก2รายซึ่งเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์เบื้องต้นได้มอบหมายให้ทางพันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกสิกิจผกก. 3 บก.ปทศ.เป็นผู้ดำเนินการในขั้นตอนจากนี้ ขณะที่พันตำรวจเอกธนัชชนกล่าวว่าคดีนี้ได้สอบปากคำพยานเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญจนครบถ้วนแล้วและคณะพนักงานสอบสวน สรุปสำนวนเสร็จสิ้นแล้วโดยมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกลุงพลและยูทูบเบอร์ ให้ไปพบพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารในวันที่ 17 มิถุนายนนี้เนื่องจากการสรุปสำนวนมีความเห็น ส่งฟ้องต่ออัยการต้องนำตัวผู้ต้องหาไปแสดงต่อพนักงานอัยการด้วย รายงานข่าวแจ้งว่าทางคณะพนักงานสอบสวนบก.ปทศ.มีความเห็นสั่งฟ้องลุงพลและพวกซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ ทั้งสิ้น 5 ข้อหาโดยแบ่งเป็นลุงพล 3 ข้อหาประกอบด้วย การกระทำผิดตามพระราชบัญญัติ ป่าไม้ พ.ศ. 2584 มาตรา 54 ในฐานความผิดกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ในฐานความผิดยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัย ในที่ดิน ก่อสร้างแผ้วถางทำไม้หรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ และร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตมีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครอง อันไม่ได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตาค่าภาคหลวงหรือรอยตารัฐบาลขายอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2485 มาตรา 11 และ 9 นอกจากนี้ได้ทำการแจ้งข้อหากับนายธีรพงษ์สงวนนามสกุลและนายนิคมสงวนนามสกุล 2 ยูทูบเบอร์ 2 ข้อหาในความผิดร่วมกันทำไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ ปี 2484 มาตรา 11 ร่วมกันทำไม้หวงห้าม ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อันเป็นความผิด ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 มาตรา 14 อัจฉริยะแจ้งจับอุตลุด ทนายป้าแตน ลุงพล หนีไปมอบตัว อัจฉริยะรับมอบอำนาจจากแม่น้องชมพู่ หอบหลักฐานแจ้งตำรวจสน.ปทุมวัน เอาผิด 5 คนฐานช่วยลุงพลหลบหนีจากจังหวัดมุกดาหารมามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอก อังกูลจลัดเมธาวิทย์ รองสว วงเล็บสอบสวนสน.ปทุมวันในข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนี กับผู้ถูกกล่าวหา 5 คนประกอบด้วยยูทูบเบอร์ 2 สามีภรรยา นางสมพรหลับโพหรือป้าแตน ทนายดัง และหญิงสาวที่ขับรถมิตซูบิชิมิราจในวันดังกล่าว นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าวันนี้เดินทางมาในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา หรือแม่น้องชมพู่ ให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคล 5 คน ที่พาตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล หลบหนีการจับกุมตามหมายจับ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดมุกดาหาร โดยอ้างว่าพามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยได้นำหลักฐานเป็นหนังสือจากพลเมืองดีในการแจ้งเบาะแส 8 แผ่น ไลน์กลุ่มนักข่าวในเพจข่าวทนาย มีสมาชิก 154 คน 1 แผ่น ข้อมูล ภาพวงจรปิดของผู้ถูกกล่าวหา ทั้ง 5 คน ที่ร่วมกันวางแผน ให้ผู้ต้องหาหลบหนี 28 แผ่น และภาพจาก Facebook FC ทนายประชาชน โพสต์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาว่ามีการออกหมายจับนายชัยพลวิภา โดยทั้งหมดถูกรวบรวมมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี นายอัจฉริยะเผยว่าถ้าหากอ้างเรื่องความบริสุทธิ์ใจที่จะมอบตัวในการเป็นนักกฎหมายต้องทราบว่าหลังตำรวจโชว์หมายจับ ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนจะพาตัวมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไม เหตุใดไม่พาไปสภ.กกตูม ส่วนที่อ้างว่าประสานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไว้แล้วในเรื่องมอบตัวทางตำรวจก็แจ้งแล้ว ให้ไปมอบตัวที่สน.ปทุมวัน เพราะเหตุใดจึงไม่ไป และยังพบว่าก่อนการมอบตัวที่ตำรวจ มีการสับเปลี่ยนรถอีกด้วย ด้านพันตำรวจเอกพรรษา อมราพิทักษ์ ผกก.สน.ปทุมวัน เปิดเผยว่าตำรวจได้รับเรื่องแจ้งความไว้แล้ว ซึ่งอำนาจของเจ้าหน้าที่คือการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป